คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับหมวดเป็นคูณ2เลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะ
ไม่
กินพ่อทันจิโร่
เอาตัวอะไรดี
ทำไมกูไม่ได้เงินวะเมื่อกี้
แชงคูดเดี๋ยวกูจะหาคีราชันใส่ทุกคนเลยมาแล้ว
เฮ้ย เป็นได้ skin อาเธอร์ว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชายว่ะ
ชายผู้มีแขนเดียว
มีอยู่แค่นี้
น่าสงสาร
โอ้โห มาใส่ฮาคิ เคน ฮึ มีหลบมีฮาคิสังเกตหลบได้ อุ้ยโอ้โห ทูสไตโอ้โหอะไรวะเนี่ยโกงยิ่งไปเลย
เดินไม่ได้ ช่วยด้วย
มาเดี๋ยวกูเคลียร์เอง แน่มันเป็นทริคเหรอ
ไอ้ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้จริงเดินไม่ได้จริงแต่มันปล่อย skill ได้
นี่ไง
เดี๋ยวนะเดินเดินไม่ได้ว่ะเพื่อน
เออเดินไม่ได้ปล่อย skill ได้
เออ
เฮ้ยกูตีได้นะ คือกูเดินไม่ได้คืออะไรวะ
มันบั๊กไปเงี้ย
แน่
เออเฮ้ยเอาดิเอาดิเออ
เฮ้ย นี่มีคนนี้ยืนอยู่เฮ้ยเมื่อกี้ใครอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
ผมจัดการให้ครับเดี๋ยวผมเป็นบ่อยให้จะสับเยี่ยวให้ครับ
เฮ้ยเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนมันชอบฆ่ากู
สับเยี่ยวให้ครับสับเยี่ยวมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วหัดคอมโบแล้วกัน
นี่เซเบอร์ภาคอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนชุดด้วย
นี่สับเยี่ยวให้ครับผม
ลาดลาด
สับให้เยี่ยวให้ครับผมนี่สับจนตาย
ดีโอก้าที่ยิงลาดมันนะ
ไอ้โทษ
เฮ้ยอะไรวะนะ ให้ผมร่วมด้วยสิครับ
เฮ้ยฆ่ามัน
ให้ผม ร่วมด้วยสิครับ ผมคือแชงคุด กูคือคนที่ให้หมวกมึงเอาหมวกกูขึ้นมา เอาหมวกกูขึ้นมา
นี่ไงล่ะโห
เออ
เฮ้ยเหี้ยตาย
เอาเยอะเกินแล้วนะลูฟี่คุงโอ้โห
ตายใช่ เดี๋ยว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 
กูเป็น
โอ้ยโอ้ย
คนให้หมวกมึง โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปโด
มึงนี่ เฮ้ยโอ้โหพันรักษาวิ่งมาแต่ไกลนี่โดนตะกิดก็ตายแล้วอาคิสังเกตหลบได้หมดนะครับ
นใคร เออ
หลบได้หมดนะครับ หลบได้หมดนะครับ
เรื่อง
นี
เปิดเพลงใครเปิดเพลง
่ เยอะเกินนะพวกมึง มาพวกมี
โอ้
ไอ้พวกนี้
เฮ้ยแชงคูดเหรอ
นี่ไง
อือ
โอ้โหหนึ่งใส่
อือขอน
ฮาคิ นี่เสริมฮาคิ
เดี๋ยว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 โอ้โหมันโอโมเลน่าอีนี่หว่า
นี่ เฮ้ยโกโจฟาโตรุ
เรียกคาซูชิไอ้สัส
อาจารย์โอ้โหดิด โอ้โห
อือ อือ
เจอกันชาตินะ
อือ โอ้โอไปไหน
ฟรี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 
มึงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาแล้ว นี่
ดู คนวัวด้วย
ควิกโด นี่ อาจารย์โกโจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหว
เฮ้ยมันเปิดผ้าแล้วถอยดีกว่า
เฮ้ยไอ้ชิบหายมันเปิดผ้ากูก็
โอ้โห
หัว
เวลาแล้ว
มึงเปิดผ้าใส่กูเหรอฮะ
นี่ โอ้ยไม่ไหวละฮาคิ
เปิดผ้าใส่กูเหรอ
ฮาคิสังเกต นี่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 
พวก พวกมึงเปิดผ้าใช่ไหมเดี๋ยวกูถอดหมวกบ้าง
กูตายอีกแล้ว เฮ้ยเอาเรื่องว่ะมึงเล่นตัวอะไรวะเนี่ย
อย่ามาเปิดผ้าใส่กูจำไว้เอิร์ธ
อืม
นี่ไงนะกรรไกร
ฮาคิ
โอ้ย
เฮ้ย โอ้โ
อืม
โอ้โหเอ็กคาลิเบอร์ไอ้แม็กไอ้สัตว์เอ้ย
ห โอ้โห คนเดียวอันดับหนึ่งเลยเชี่ย
อืม
มาที่ชัดมางงๆเลย
damage มันเยอะอะ
เออเสริมฮาคิ
โดนบาน ย่
นี่กูฟาร์ม
ย่
EXP ก็ได้
นี่ไงล่ะมึง
เฮ้ยโคโจตัวนี้
ไปไหนแล้ววะไอ้แม็ก
โกโจโกโจเหรอโกโจเหรอ
อืม
โดน
ที่
มาแล้ว ฮาคิสังเกต
มึงทำอะไรกูไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเปิดผ้าเหรอกูหนีนะ
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
มึงทำอะไรกูไว้
ขายจะบวก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเปิดผ้าใส่กู
มาเลย
ดูโบดูโบดูโบ
มันเปิดใส่กู
เฮ้ยกูฮาคิราชันเองไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
ฮาคิราชันกูตายเลยเยี่ยไม่ทำหายเลย
อ้าวไอ้สัส
อืมทำอะไร
โหก็มันได้ฮาคิราชันเลยเมื่อกี้
อืม
เฮ้ย
อืม
เปลี่ยน
หาย
เชี่ย
หายตัวดิ
ไอ้เชี่ย
เสริมฮาคิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
เออเอาฟันมันเลย
นี่ตุยตุยตุย
โดนโดน
ฟันมัน
นี่อะไร
เออล็อก
เออ
กูมีฮาคิสังเกตหลบได้หมดเมื่อกี้
โดนทิกเก็ตว่ะโดนทิกเก็ตว่ะ
เออกรรไกร
จิโร่
เฮ้ยไอ้เชี่ย
อะไร กันไกลอะไรกันไกลอะไรกัน
เออ ดาบ วีด
อะไรเคยโดนท่านี้เปล่า
ไม่เอาไม่ต้องไปใช้กับกู
นี่ ไอ้เชี่ยนี่เยอะเกินไปละกูไม่ไหวละมา ใครจะสู้มา
โอ้ย กาดา
โดนโดน
ฮาคิสังราชัน
เอือ
นี่
หินอืม
ฮาคิราชันเป็นไงล่ะ นี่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  นี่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 
ชื่อลูฟี่
การไก
อะไร นี่เอาปะล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
ค้อน
เอาไหมล่ะแล้วใครมันเกิดอยู่ข้างๆกูเลยล่ะ
เอา ไหมล่ะ
ไอ้
เอาไหมล่ะ
ฟรีดิฟรี
โอ้
2-1
โหเฮ้ยเดี๋ยว
เอาไหมล่ะเอาเอา
แชงคูดกูโคตรเก่งเลยแล้วใครวะ
เอา
เมื่อกี้หน้าตี damage นำอยู่นะ
เฮ้ยลูฟี่มีดาบด้วยเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ดักยา
ไม่ใช่คนละตัว
เฮ้ยมีเคฟูล่ามาด้วยโอ้โห
เดี๋ยวมันก็เจอคองกูหักคอหรอกไอ้เจ
เดี๋ยวเจอกูแน่มึง
ไม่ไหวแล้วต้องจริงกันละ
ไอ้น็อต ไอ้น็อตมึงเอาแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า
มา
เฮ้ยมันเป็นคนเล่นโจทา
ฮาคิ
โอ้
โร่อย่ามาจับกู
ให้ฟันด้วยต่อให้ด้วยนี่หลบได้หมดหลบได้หมดมีฮาคิราชัน
หาย อีเอ้ยเหี้ย มันหลบกันไกลกูได้ไง
นี่นี่
โอ้
นี่
ใครทำอะไรบ้างวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ไปทำอะไร
โอ้ยโอ้โหมันลุมนี่ว่าเฮ้ยแชงคูด โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยลูฟี่มัน
นี่ต่อให้ด้วย
โกง
เออที่เดือดว่ะลูฟี่เอาไม่ดิ
อย่ามายุ่ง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 
เอ้า ทำไมที่ลูฟี่มันอยู่ไหนวะ
แม่
พวกโง่ทั้งหลาย
มันอยู่มันอยู่
ควิกโด
อยู่ไหนวะ
เฮ้อ
อัน
เฮ้ยโอ้โหเลย
เอ อไอ้ห่าเอ้ย
แต่
กันไกล
ค้อน
ทำไมกูเกิดไกลๆวะ
กา ดัด
แล้วมึงไปหัวอะไรกันในบ่อน้ำวะเนะ
เออ
อุ้ย
นี่ไงเอาบ้าง
เออ
มูดามูดา
เอาบ้าง เสริมฮาคิ
อีกแล้วเหรอ
เออ
นี่หาเลย
ไซเบอร์กูมัน
มึงอะไร ทันจิโร่มึงอะไร
มาปาดทีหลัง
มาดิมา
อ่านใกล้
ไกลละไกลละไกล
เหือไม่โดนใครเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงไปเอาลูฟี่ดิไอ้เหี้ย
ใครบวกอะไรกันตรงนี้
ค้อน
โอ้โหกูตายแล้ว
ลูฟี่
นี่ควิกดอ
เดี๋ยวใครต่อยกู
นี่ไง
ลูฟี่อยู่ไหนวะ
กูไม่ขายวิญญาณให้ซาตานหรอกมันวิ่งมาแล้ว
ไซเบอร์มอร์แกน
ฮาคิ
เออ
ว้าว ลูฟี่มันโกงว่ะ
มินาโตะเท่าไหร่วะมินาโตะมันเป็นพาร์ทเหรอ
อ่าน
ใช่ใช่มันเป็นพาร์ท
ใกล้
ลูฟี่เหรอ
พลังแห่งก้าวหาง มูเดอร์งั้นเหรอ หาคิดสังเกตไม่ไหวละ
มาจากไหนวะมันจะเจ็บทันทีเลย
เฮ้ยโอ้โหลูฟี่กูสเน็คคือแมนเดโอ้ยโอ้โหควิกโด
อ่านใกล้
ไอ้ไง
อุ้ย
ค้อน
เฮ้ยโอ้โห
ต้องมีเซเบอร์ดำแล้วจังหวะนี้
การดาด
นี่ แป๊บนึงนะ ขอเวลานอก ขอเวลานอก
เออของเวลานอกก็
เวลา ขอเวลานอกเหรอ
ขอเวลานอก
อุ๊ย
ทำอะไรทำอะไร
ขอเวลานอก
อุ๊ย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 
กู
ไอ้ลูฟี่มันโกงไอ้ลูฟี่มัน
อุ๊ยอุ๊ย เออ
ใช้มือยืดอ่ะ
เอาปานตีหน่อยปานตีหน่อย
กูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะมึงสู้กับใครอยู่อ่ะกูขอด้วยแล้วกัน
โอ้โหเหี้ย
นี่
ทำ damage อยู่มันยืน
เฮ้ย
AFK
มึงจะมายุ่งไม่ได้ เฮ้ยมึงเอากูซ้ำมึงเลยละกันกะเอาตรงนี้เลยละกัน นี่
เปิดดาบ
เฮ้ย เปิดดาบเหรอมาดิมาลองดูหน่อยไหมล่ะ
ตัวเตือก
จะบวกกันไหมล่ะฮะ กูให้เลยฮาคิ
อุ้ย
ราชัน
ว้า
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยเก็บหลุด
ดูกีตาร์
ไอ้
หมดเลย
อุ๊ยอุ๊ย
ฮาคิราชัน
เอาคาซึมะมาสติลยายว่ะ
ใครทำอะไรกันตรงนี้เสือกด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฮาคิสังเกต นี่
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
นี่นี่นี่เฮ้ยเราสู้กันนานเกินไป นี่ไง
มึงทำอะไรกู
ใครอยากตาย
เราสู้มานานเกินไปจน
ทำอะไรกูไอ้
เฮ้ย
มีคนมายุ่ง
ลูฟี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ลูฟี่ไอ้สัตว์
เฮ้ย มึงอย่าเอากูดิตัวเอฟเคก็อยู่ข้างหลังมึงอะ ไอ้เหี้ยไอ้ยามเอาดิ โอ้โห
ของกูออกมันออก
เอาออก
ลูฟี่ว่ะลูฟี่ฟรี
นู่นนู่นมีตัวนึงลูฟี่
เฮ้ยก่อน
เฮ้ยหนีก่อนก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอ้ยมึงจับกูทำไมเซฟเก็มี
ไม่ได้แดก เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไหน ไหน
โคตรแค่กูเลยอ่ะคนอื่นมีตั้งเยอะไอ้เหี้ยมาต่อยกู
คนมีเป็นล้านใช่ไหมวิ่งมาจับกูอีกแล้ว
วิ่งดิ่งมาที่กูเลยอะไรอ่ะไม่ ไอ้ก่อนนะแต่เจอกู หาคิ ใครมันฮาหรืออะไรวะตรงนั้นอะ นี่เอาเยอะเหรอเอาเยอะเหรอก่อนเอาก่อน
ไปดีกว่าเนียนเนียน
อืม
เอาเยอะเหรอก่อนเหรอ
อืม
คิวก่อน
เออกอนหนอ
ปีบปีบอุ๊ยอุ๊ย
กอนหนอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 
นี่เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอาลูฟี่ก่อนดีกว่ามันเยอะเกินไปแล้วลูฟี่กระทืบลูฟี่อย่างเดียว target มัน target มัน target มันอย่าให้มัน
อี
นี่ไอ้เหี้ย
สเน็กแมนโอ้ยอีเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมึงเร็วจังวะ
อุ๊ย
มันเป็นสเน็กแมน
เฮ้ย
โอ๊ย
กูเอามึงอะไม่ต้องห่วง นี่ไง
โอ๊ยไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไงจบแล้วโอเคมันตาย เอ้ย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  เออ ไอ้เหี้ย
เราปั๊มตัว AFK
semi-pro มันมายุ่งอะ
ไอ้แบบผมกลัว AFK
ไม่ปั๊ม
นี่ไงล่ะกระดาษอัดหลัง
มา มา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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 
เขาเรียกว่า
มา
เขาเรียกว่านี่
อี
เฮ้ยโหเยอะเกิน
กระดาษ
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวตัวมึงตัวอะไรวะยา
มั่วเกิน
ไอตัวในเบสปะ
บีดไง
เฮ้ย
บีตัว
หัวหน้าหน่วยอะ
เอ้ย
อ๋อ กระดาษ
แปลงร่าง
กูว่าทำไมมัน TIS ไอ้สัส
นี่ไงไม่แปลงไม่ให้แปลงนี่แปลงอะไรไปคุยกับมึงไปคุยกับล้างมะม่วง
โอ๊ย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 ไอสัตว์ แอบมูด้าหลังกูไอเอิร์ธไอสัตว์
ไปไหน
เออ
มาลามาลาด้วย
มันดูมันเอาคิวไปหมดเลยอะ
ไอเหี้ยเอิร์ธ ไอเหี้ยเอิร์ธแอบมูด้าหลังกู
แหมสมัยกูจะเป็นคนที่ตัวเอิร์ธล็อกตลอดเลย